ดงจากในท้องเรื่องวิวาห์ยาพิษ เหตุการณ์จะเป็นเช่นไรติดตามรับชมฉากนี้ช่วงนี้ ขอนำพาท่านผู้ชมพบบทบาทการแสดงจากพระเอก ขวัญใจมหาชน ต้น ศุภโชติครับ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับป้าจ๋ายาจ๋าพระเอกอันดับหนึ่งจากอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับมาร่วมด้วยช่วยกันทำงานการแสดงกับสิงห์แสวงชัย พระเอกขวัญใจมหาชน ต้น ศุภโชติ พระเอกหุ่นงามรำสวยฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับ
ทดสอบ ทดสอบ กราบ แม่ชอ มาก็ พอดอก บงกฎ ออกแล้วศุภโชติ กราบเชิญ ก็ขออภัยนะครับ ยังไม่สะดวกกับการร้องเท่าไหร่ ยังไม่หายดีนะ ให้สุข อุราแม่มหาจำเริญ ให้สุข น้องอุราพ่อมหาจำเริญ ไม่มัวคะเขิน ก้าวไข่ น้องชายสายัน ผมนั้นสุริยา มาเรียน วิชา เด่นชาติ ได้มาฝึกเขียน เรียนข้าง หลวงตา ท่านหัด สอนให้ ฝึกกันให้เนียน เรียนให้ถนัด ชี้เช่น เด่นชัด เชิงชาย ก่อนอื่นต้องขอออกตัวกันไปก่อนนะครับผมเองนะครับยังทำการแสดงยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับแต่ขออภัยด้วยนะครับสำหรับการแสดงหน้าเวทีอาจจะ ไม่เต็มที่นะครับ ก็ไป ทำการรักษาตัวผ่าตัดมานะฮะ <laughs> ยังไม่ <laughs> ยังไม่เต็มที่กับการร้องเท่าไหร่นะครับแต่ก็วันนี้ก็มาด้วยใจนะครับ ก็เต็มที่แหละครับจะได้เท่าที่ได้นะ ผมเองให้นามว่าสุริยาทุกวันนี้ จากพี่ชายมาร่ำเรียน ยังสำนักดาบแห่งนี้ ขออภัยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ชาย ส่งให้มาเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน เพื่อที่จะเดินตามรอยผู้เป็นพ่อและเป็นพี่ ด้วยตระกูลของเรานั้น รับใช้ราชการอยู่ในรั้วในวังเป็นเวลาช้านาน แต่ในสำนักดาบแห่งนี้ ไม่ได้มีแต่เพียงข้าพเจ้าเพียงแต่คนเดียว ยังมีไพรวัน เจ้ากุ้ง แล้วก็เจ้าก๊อตอีก พูดถึงเจ้ากุ้งเจ้าก๊อตนะ พูดก็พูดเถิด ทุกวันเนี่ยเอาแต่นินทาข้าพเจ้าสุริยาผู้นี้ว่าข้าพเจ้าเนี่ย ไม่ใช่เป็นลูกคนรากมากผู้รากมากดี ไม่พี่ชาย ไม่ได้ทำราชการอยู่ในรั้วในวัง หาว่าฉันเนี่ย เป็นคนพูดปดมดเท็จเดี๋ยววันนี้ ไปแอบฟังซิว่ามันสองคนสามคนน่ะจะนินทาอะไรฉันอีกหรือเปล่า เฮ้ ฮา คนละวันน้ำใจนะ เฮ ฮาโปรดจงเมตตา ต้นSuphachot ยังเปล่าเปลี่ยวคนเดียวสันโดษต้นยังเป็นโสด ได้โปรดปราณี มีไหม หน้ามนจะรับรักคน ชื่อต้นคนนี้ ช่วยเชียร์ต้นเมียไม่มี มาช่วยเมียเชียร์ต้นเมียไม่มีปรบมือสักทีทุกท่านที่มี ศรัทธา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จากพระเอกขวัญใจมหาชนต้น ศุภโชติ